วันนี้มีไอ้หนูคนหนึ่งนะครับผมจะพามาดูที่สวยๆที่ถูกๆแล้วกันไร่ละแสนกว่าบาทเองอยู่สุพรรณบุรีนะครับเห็นไหม เนี่ยโดดเรียนมาขายที่นะครับผมไปเดี๋ยวไปดูไอ้หนูกัน
อ้าว <laughs> สวัสดีจ้า
ไอ้หนู
โอ้โห
โอ้โหแล้วโดดเรียนมาเหรอ
ไม่โดนเลี้ยงแต่ เคยเคยดูข่าวป่ะ
เคยเห็นอยู่มันจะมี
เนี่ยที่ปีนรั้วนะ
ปีนรั้วคนหนึ่งเนาะ
อ่าเขาไม่ชอบใส่ชุดนักเรียนอ่าทรงผมเขาก็อย่างนั้นงั้นแหละ
และนี่ก็สีเดียวกันเลย
เออแต่นี้ใส่ชุดนักเรียนแต่ผมเปลี่ยนไม่ได้
เอ๊เป็นคนไม่ขาดแคลนนะเนี่ย
อ้าวอ่าในชั่วโมงนี้เห็นไหม
วันนี้คุณแม่ใช่ไหมมามา
คุณคุณแม่ก็มา
คุณแม่อยู่อู้นู่นนู่นคุณแม่อยู่นู้น
เออ
เดี๋ยวคุณแม่เขาฝากไอ้หนูมาขายก่อนขาแข้งไม่ดีเดี๋ยวไอ้หนูเป็นลูกแม่เลยใช่ไหม
อ่า ลูกแม่ค่ะ
อ่าชื่ออะไรชื่อ
แจ๋วแจ๋ว แจ๋ว
อืมหนูแจ๋ว
จ้า
วันนี้หนูแจ๋วจะพามาชมที่ถูกๆใช่ไหม
สิบสองไร่หกสิบสองตารางวา
โอ้สิบสองไร่สิบกว่าไร่เลยใช่ไหม
อ่าสิบกว่าไร่
แต่ว่าขายแค่เท่าไหร่
ยกแปลง ล้านแปด
ไร่ละแสนห้า
แสนห้าประมาณนั้น
ว่างั้นเถอะ
อ่ะ
คุดแดงไหมเนี่ย
แดงที่
เออใคร
เดี๋ยวโฉนดขึ้นให้ดูเลย
เดี๋ยวโฉนดนู่นนู่นแม่เองอยู่นู่นไอ้หนู
อ่า
เดี๋ยวพาไปดูว่าแม่เองเอ่อเป็นเจ้าของจริงไหม
เจ้าของจริงมากับคุณยาย
เออมากับคุณยายเนาะ
อ่า
นั่งกันอยู่สองหน่ออ่าโอเค
<laughs> อ่าแล้วป้ายอะไรนะ
อ้าวไหน
นั่นน่ะใครมาทิ้งอะไรไปน่ะ
โอ้อะไรอีกอะไหนดูมันสิ
อะไรนะ คิดจะขายอะไรคิดจะโฆษณา ขายที่ดินคิดถึงเราสองแปดเก้า Lady Channel ศูนย์ แปด ศูนย์ ห้า หก สาม ห้า สาม เก้า สี่หลังอ่ะจ้ะ โอ้โห
แล้วนั่งมองอะไรกันนะ
<laughs> นี่
อ้าวเหรอ
เออ
อ๋อโอเคโอเค
ไปหาไปไปคุยกับคุณแม่ดีกว่าไปเดี๋ยวไปเจอคุณแม่ดีกว่าคุณแม่กับคุณยาย
ไปเถอะ ไป ไปเลยหนู
แม่สวัสดีค่ะแม่
โอ้โห
ไงเรียบร้อยไหม
เรียบร้อยเพราะพริ้งกันเนาะเอ
<laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวให้คุณแม่เขาอธิบายดีกว่าว่าที่มันเป็นยังไงเนาะ
อ จัดไป
อ่ะ
ขอไมโครโฟนหน่อย
อ่ะนี่เลย
อ่ะ อ่าอันนี้คุณแม่เป็นเจ้าของที่เลยใช่ไหมครับ
ใช่จ้ะ
เป็นเจ้าของที่เลยเนี่ยขอชูโฉนดหน่อยสิว่ามันเป็นคุดแดงจริงไหมครับเนี่ย
นี่ แดงสินี่เห็นไหม
อ่าแดงมีอยู่กี่ใบครับคุณแม่ครับ
สามสามใบลูก
สามใบเนาะ
อ่า
อ่า หกไร่ใช่ไหมหกไร่สามสิบตารางวาใบหนึ่งสามไร่ใบหนึ่งแล้วก็สามไร่สามสิบตารางวาเศษอีกใบหนึ่งใช่ไหมครับ
อ่า
ใช่จ้ะ
อ่าคุณแม่ชื่ออะไรนะครับเอาขอเป็นคอ
ป้าแตจ้ะ
อ่าป้าแตเนาะอ๋อ นี่ป้าแตแล้วก็
อ่าลูกลูกสาวยังลืมแม่แล้วอะไร
ลูกแจ๋วนะแล้วลูกแจ๋วเนาะ อ่านิดนึงไอ้ตรงเนี้ยแปลงเนี้ยคือมันมันมีทางแต่ว่ามันยังไม่ใช่สาธารณะตอนนี้
จ้ะ ใช่ลูก
เขายกให้เป็นอะไรครับ
เป็นอะไรลูกเป็นภาระจำยอม
ภาระจำยอมใช่ไหมซึ่งนี่คนที่ยกให้เป็นภาระจำยอมอยู่นี้
ใช่ใช่
อ่า
คือเอาไงเดี๋ยวเขาไม่มั่นใจว่า เดี๋ยวเขาไม่มั่นใจว่ามันจะเป็นสาธารณะไหม ก็ต้องถามป้าเลย
อ่า
ว่าเป็นยังไง
ใช่
ถามบ้าน
คุณป้า อ่าเดี๋ยววันโอนคุณป้าจะยกให้เป็นสาธารณะเลยใช่ไหมแปลงเนี้ย
อ่าจ้าจ้า
ใช่คือทางทางตรงนี้ใช่ไหมคุณป้า
จ้า
เนี่ยมันยังเป็นภาระจำยอมอยู่แต่ว่าเขากันไว้แล้วใช่ไหม
กันไว้แล้วกันไว้แล้วสี่เมตร
สี่เมตร
นี่ไงเนี่ยเนี่ยคุณผู้ชมเนี่ยเนี่ยไอ้ทางเนี้ยใช่ไหมเดี๋ยวเดี๋ยวขอดูก่อนนะ เอ่อไอ้ตรงเนี้ยมันมาจะหลดที่ตรงนี้ใช่ไหมหนูแจ๋ว
นี่จ้า
เนี่ยสี่เมตร
จ้า
เรามันชนสาธารณะเนี่ยชนแปลงนี้เลย
ใช่จ้า
ใช่ไหมคือแปลงเนี้ยตั้งแต่ขอบนู้นเลยใช่ไหม
นี่เลย ยาวไปเลย
อ่ายาวไปยันสุดขอบนู้น
โน่นถึงธงขาวๆด้วยนะ
ถึงโครงขาวๆและเลาะตามขอบ นี่เลยนะเลาะตามขอบมันจะมีมุม
มุม
มุมอยู่ตรงนั้น
อ่า
แล้วก็ลากมาข้างหลังชนกับแปลงนี้ที่มีบ่อน้ำ
ก็ง่ายๆเลยด้านเนี้ยประมาณเจ็ดสิบกว่าเมตรเจ็ดสิบห้าเมตร
อ่า
ลึกเข้าไปประมาณสองร้อยห้าสิบเมตร
เขาเรียกว่าทรงมันอ่ะเป็นทรงสี่เหลี่ยมเกือบอ่าสี่เหลี่ยมผืนผ้า
พื้นผ้า
นะสวยๆ
อ่า
สามโฉนดที่อ่าหนูแจ๋วและป้าแตนบอก
อ่าใช่จ้ะ
ตอนแรกเนาะ
อ่า
อ่า เดี๋ยวกลับไปถามหน่อยนะเรื่องทางโอเคนะ
จ้า
สาธารณะแน่นอนเพราะว่าคือเหตุผลเมื่อก่อนอ่ะที่ยังไม่ยกคือคนเก่าคนแก่เนาะเขายังเขายัง
อ่า จ้าจ้า ลูกหลานเลย
ใช่เขาก็ทำไว้คาราคาซังก็ต้องบอกอย่างนี้แหละแต่ว่าอันเนี้ย บอกจากปากป้าเองเลยนะอ่าว่าเดี๋ยวยกไปสาธารณะแน่นอนไม่ต้องห่วงเพราะว่าเขตเขตกันมาแล้ว ถูกไหมครับเขตกันมาแล้วเนาะ ป้าแตนครับอันเนี้ยเนี่ยเนี่ยไอ้สามใบเนี้ย สิบสองไร่เนี่ยมันขาย ไร่ละเท่าไหร่ครับ
ไร่ละแสนห้าลูก
อ่าผมบอกไว้ตอนแรกไร่ละแสนห้านะ
จ้ะ
อ่าตามนั้นเลยเนาะ
จ้ะ
ขายยกทั้งแปลงนะครับผมนะ
ล้านแปด
ล้านแปด
แปด มันเจ็ดนิดหน่อยกันเนี่ยรวมๆแล้วล้านแปดเลยเนี่ย
จ้ะ จ้ะ
เนาะ
อ่า
ประมาณ
ใช่
จัดไป
ก็เดี๋ยว เราไปดูที่กันดีกว่าไหม
จัดไป
เดี๋ยวให้คุณแม่กับคุณยายแกพักผ่อน
จ้า
อ่าฮะ
อ่า
แล้วเราก็พักด้วย
แล้วเดี๋ยว เดี๋ยวไปเตรียมหมากให้ ยายแม่อีก
เออไป
<laughs> ไปเดี๋ยวไปก่อนนะจ๊ะจ้าแหมเป็นไงนักเรียนคนนี้
จ้า
อ่านี่เป็นถนนลาดยางใช่ไหมหนู
ใช่จ้า
โอ้โหแล้วดูดิกว้างขวางสะดวกสบายว่างั้นเถอะหนูเอ้ย
กว้างที่ เนี่ยออกไปเนี่ยก็ถนนสี่เลนแล้ว
สามโลเองว่างั้นเถอะ
ประมาณสามกิโล
เส้นที่มาจากกรุงเทพใช่ไหมหนู
อ่ากรุงเทพผ่านสุพรรณมาเข้าดอนเจดีย์อ่ะ
อ่าสามสองสองอูยาดอนเจดี
อ่า จ้า
เชื่อมกับสามสี่ศูนย์สุพรรณบุรีบางบัวทองนั่นแหละ
จ้า อ่า
ก็สรุปง่ายๆอ่ะสี่เลนสามโลอ่ะว่างั้นไอ้หนู
อ่าประมาณสามกิโล
เนาะแล้วนี่เป็นทางเข้าใช่ไหม
ทางเข้าไปเลยอีกสามร้อยห้าสิบเมตรก็ถึงที่แล้วแหละ
เออโอ้โหแล้วหลบรถก่อนแป๊บหนึ่ง
เห็นไหมบ้านเรือนเยอะแยะเลยไหม
บ้านเรือนเนี่ยเออเนี่ยแบบเนี้ยลายล้อมเนาะเออ
อ่า แล้วที่นี่ไม่ต้องกลัวน้ำมันจะแห้งนะมันมีคลองข้างหน้าเนี่ยเขาเรียกคลองอะไรนะ
อ่ะฮะ อ่าเนี่ยเป็นคลองชลประทาน
อ่าตอนนี้หน้าแล้งสุดๆแล้ว
ใช่ เออเนี่ยเนี่ยเนี่ย
เอาไว้ทำการเกษตรพ้นเดี๋ยวเราเข้าไปดูที่เราเนี่ยจะรู้เลยว่าดินดีหรือไม่ดี
เออเนี่ยเห็นไหมบริเวณรอบๆก็ไปแต่บ้านสวนแล้วเนาะหนูเนาะ
อ่า
อ่าถนนลาดยาง
จ้ะ
ลงไปแค่ย้ำอีกทีนะ
สามร้อย สามร้อยห้าสิบเมตร
สามร้อยห้าสิบเมตรโอเคครับผมดีมากเลยหนูข้อมูลครบมากเลย
ประมาณนั้น แล้วก็ถนนเนี่ยเดี๋ยวถามคุณยายแกคุณยายแกจะบอกว่าถนนเนี่ยจะทำคอนกรีต
ไอ้หนู
นี่ เห็นไหมถนนเนี่ยสามร้อยห้าสิบเมตร
สามร้อยห้าสิบเมตร
ถนนลาดยางนะต่อไปโครงการเขานี่ผู้ใหญ่บ้านอบตมาวัดแล้ว
เนี่ยนะ
จะเป็นคอนกรีตเข้ามา
เออเออเมื่อกี้เอ่อป้าป้าแกบอกว่าตอนนี้อบตเมื่อเมื่อไวๆนี้ใช่ไหม
ไวๆนี้
มาวัดเอ่อเขาเรียกว่าวัดทางเพื่อจะทำเป็นถนนคอนกรีตแล้ว
ใช่
เนาะอ่าก็ประมาณนั้นนะและไอ้ทาง
อ่า
หนูๆลาดยางอยู่นู่น
อ่าลาดยางนู่น
นู่นคุณผู้ชมเห็นไหมคุณผู้ชม สามร้อยห้าสิบเมตรน่ะน่ะตรงนั้นเลยน่ะเห็นไหมตรงกลางตรงนั้นเลยเป็นถนนลาดยาง
แล้วมีชุมชนตลอดนะชุมชนตลอด่
ใช
ไฟฟ้าประปาเนี่ยมาแล้ว
แต่นี้ผมก็อยู่บริเวณกลางแปลงเนาะๆเลยนะกลางแปลงเลยนะไอ้หนู
เป็นไงอะไรเนี่ยไปดูถนนมันเป็นไงมึงอะ
เออเหอะก็สวยดิ
รถลาเป็นไง
ขวักไขว่ ว่างั้นเถอะ
<laughs> เข้ามาก็ต้องมาดูดินดิมาดูที่
มันอยู่ตรงไหนอะ
เอานี่ไงเดี๋ยวโอ้โห <laughs> ไม่เข้าเรียบร้อยเลยว่ะ
โอ้โหกระโปรงกระเพรา ไปดูความฟูของดินว่ามันเป็นสิ่งใดเนาะ
นี่นี่เห็นไหมเนี่ย
เนี่ยมันเป็นสิ่งใดเนาะ
โธ่
ดินมันดำจริงไหม
ก็นี่ไงดูดิเห็นไหม
เนี่ยอันนี้คือขุดมาเลย
เห็นไหม โธ่
ไอ้หน้าหน้าเนี่ยมันโดนแดดมามันก็เลยแห้งแต่นี่ดูนี่
เนี่ยเห็นไหม
เห็นไหมโอ้โหดูดิดิน
ปกติแถวนี้นะทำนา
อ่ะ อ่ะฮะ แต่ว่า
ตอนนี้เราก็เริ่มจะทำแล้วเราไถก็เรียกว่าไถกลบวัชพืช
เออแล้วเนี่ยดูความฟูของดินคือเอาง่ายๆอยากให้ดูดินดำ
อ่า อ่า
บางคนเขาเอาไว้ทำสวนคือเอาง่ายๆใช่ดูดินนะคือเขาเขาสงสัยว่ามันปลูกอะไรได้บ้าง
อ่าอันนี้ได้เลยนอนเพราะว่าเป็นพื้นเก่าเป็นทำนา อ่าทำนาเนี่ยก็ต้องมีดินมันก็ต้องอุ้มน้ำได้
เออ เนี่ยก็ให้ดู
แล้วก็ต้องร่วน
คนที่ทำเกษตรคนที่ปลูกต้นไม้เนี่ยจะรู้ว่าดินพวกนี้มันมันปนเหนียวหน่อยๆเนาะมันดินนาเนาะ
ใช่ไหม อ่า ใช่
ใช่ไหมเพราะเห็นไหมน่ะนาอยู่ข้างหน้าใช่ไหม
นั่นนะอ่า
นาอยู่ข้างหน้านาอยู่ข้างๆเนาะ
อ่าใช่
เรียกได้ว่าสองฟากเนี่ยเป็นทุ่งนา เนาะเออ
ที่เราก็จะอยู่แค่คันนี้นะคันที่ธงเนี่ยนะ
ใช่
ธงขาวนี่เลาะไปเลย
เนี่ยเนี่ยตามขอบตามขอบเลยคือเป็นสี่เหลี่ยมผืนผ้าเลยว่างั้น
อ่า ใช่
อนาคตอนาคตนะถ้าเรา มีสาธารณะตรงนั้นแล้วเราตัด เราตัดที่ของเราเนี่ยเป็นสาธารณะยาวลากไปอีกเราแบ่งให้ลูกให้หลานได้
โอ้โหสบาย
เนาะ
อ่า
ก็เรียกได้ว่ามันอยู่ที่
ดุลพินิจ
อ่าเรียบร้อยเออประมาณนั้น
ความคิด อ่ะ
นะมันอยู่ที่ความคิดนะ
อ่า
รูปแปลงเนี่ยหรือว่ามีอนาคตแล้วสิบไร่กว่าๆเนี่ยแสนห้าเนี่ย
ใช่
ยุคนี้ที่ดินสุพรรณหาหาค่อนข้างยากแล้วนะ
นี่เราจะไปต่อสี่แสนกว่าต่อไร่
นะ
อ่า
<laughs> ซื้อซี่สุพรรณเนี่ยคือถ้าแสนกว่าบาทนะมันต้องแรง
อ่ะ
กันดารแล้วแต่อันนี้คือแสนห้าราคาดีเราบอกเลยถนนตรงนั้นใหญ่
ต่อไร่นะแสนห้าเนี่ย
เออนั่นนั่นเห็นไหมเห็นเห็นถนนไหม
อ่า ไอ้แล้วว่าไปดูนู่นหน่อยไหมล่ะ
ได้แวะไปดูปะ
อ่า
และเนี่ยเราก็มาอยู่ด้านหลังแปลงและเห็นไหมธงของเราเนี่ยเนี่ยลากยาวไปเนาะ
อ่า
เนี่ยเนี่ยเนี่ยลากยาวไปตามแนวคันนา
จ้า
ตรงนี้เลยถนนสาธารณะที่เราบอกว่า
อ่าตรง
อยู่ตรงนั้น
คุณคุณพี่กับคุณแม่คุณยายก็นั่งอยู่นะ
อ่าแล้วตรงนั้นก็จะเป็นบ่อน้ำใช่ไหมเลาะมาตรงนั้น
บ่อน้ำของของของคุณยายแกเนี่ยแหละ
อ่าเป็นบ่อน้ำของคุณยาย
อ่า
คือเรียกได้ว่ามันขุดบ่อได้
อ่าใช่
นะไอ้ดินแบบนี้ขุดบ่อเก็บน้ำได้ แล้วก็
เรานี่ นี่เลยแปลงเนี่ย
อ่า
เราก็มาขุดสระแล้วก็ทำเป็นเกษตรผสมผสานที่
ใช่แล้วนู่นนู่นนู่นถนนลาดยางก็ยังเห็นอยู่ไวๆอ้าวไม่ได้จ้างมาเหรอ
รถรถไปไหนอะ โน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 
โน่นโน่นโน่นเออจ้างมาแล้วเนาะ
เออลืมบอกไปที่เนี่ยมาอยู่ตำบลไร่รถอำเภอดอนเจดีย์จังหวัดสุพรรณบุรี
เออขึ้นตัวหนังสือให้ตั้งแต่ต้นแล้วไม่รู้จะได้อ่านกันหรือไม่
บางคนเขาไม่อ่านไง
อ่ะได้
เออแล้ว
ตำบลไร่รถนะอำเภอดอนนะ
เออ
ดอนเจดีย์แปดโล
แปดกิโล
เป็นอนุสรณ์ดอนเจดีย์ใหญ่นะเรียกได้ว่างานประจำปีงานกาชาดที่อยู่ตรงนั้น
จ้ะ จากตรงที่เรายืนเนี่ยไปถนนสี่เลนเส้นสุพรรณดอนเจดีย์นะประมาณสักสี่กิโล
ประมาณนั้นเองนะถึงสี่เลนเลย
จ้ะ จ้ะ
เรียกได้ว่าแปลงเนี้ยการเดินทางไม่ได้ขี้เหร่นะ
ไม่ขี้เหร่
ขอแค่ออกไปจากถนนหินคุกเนี่ยสามร้อยห้าสิบเมตร
อ่า
ถึงถนนลาดยางเส้นใหญ่เลย
จ้ะ
เออเชื่อมสี่เลนเดินทางไปกรุงเทพก็ได้
ร้อยสิบกิโลเวเกต
สุพรรณ อ่าสุพรรณก็ได้
สิบกว่ากิโล
อ่ะถูกต้องแล้วก็ตัวดอนเจดีย์เนี่ยคือเป็นตัวอำเภอใหญ่ว่างั้นเถอะ
อำเภอใหญ่
คือไม่กันดาร
ไม่กัน
บอกเลยว่าเขตเนี้ยมันไม่กันดารแล้วราคาดี
เออ จ้ะ
ใครชอบก็ทักมา
ทักมาเบอร์โทร
เบอร์โทรของป้าแตนป้าอะไรนะ
นี่ ป้าแตนนี่แหละ
ป้าแตนอ่ะเนี่ยเบอร์โทรป้าแตน
อ่ะ คุณแม่นี่แหละ
คุณแม่ของหนูแจ๋วเนี่ยเนาะ
จ้ะ
อ่าหลังจากโดดเรียนมาขายที่แล้ว
อ่าก็เนี่ย
ก็ประมาณนั้น
ก็ช่วยคุณแม่กันว่าส่งหนูเรียนนี่นะคะ
เออ
เออ
เรียกได้ว่าเป็นคนไม่ขาดแคลนอีกแล้ว
จ้า
ทักสองรอบแล้ว <laughs> เนาะเออโอเคใครสนใจก็ติดต่อมาแล้วกันเนาะ
จ้า
อ่าแปลงนี้โอ้โหละพุงพลึดเลยนะไม่น่าโชว์เลยเนี่ยไม่น่าโชว์เลยเนาะ
ซื้อตอนซื้อมาลืมวัดไซส์ค่ะ
โอเคหนูไปแล้ว
อ่ะไปดีกว่า
ไปแล้วนะบ๊ายบายครับ
จ้า ไอ้หนูอย่าลืมติดตามนะช่องยายแม้เนี่ยช่องนี้ด้วยเนี่ยรับรีวิวรับทำโฆษณาเนี่ยขายที่ดิน คุณภาพเกินราคากับช่อง สองแปดเก้า Lady Channel อย่าลืมกดติดตามกด subscribe กันด้วยนะ รู้ให้ไวดูก่อนใครอย่าลืมกด subscribe สองแปดเก้า Lady Channel ที่ดินครบวงจรที่เดียวจบครบทุกเรื่องอย่าลืมนะจ๊ะ